English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X
แยมหมดแรงแล้วค่ะ I'm out of breath.
น้องแยมเขาบ่นว่า ฉันเหนื่อยจนหอบแล้วนะคะ I'm out of breath. I'm out of breath.
ผลสรุปการแข่งขันของเราสองคนนะคะ ก็เสมอกันค่ะ
ค่ะ
It's a draw.
It's a draw. It's a draw หมายถึงการแข่งขันเสมอกัน
แล้วก็ถ้าจะบอกว่าฉันชนะก็พูดได้ว่า I won.
และถ้าอยากจะบอกว่าฉันแพ้นะคะ I lost. แต่น้องแยมพี่น่าไม่อยากแพ้ พี่น่าอยากเป็นคนที่ชนะบ้างนะ เรามาแข่งกันอีกรอบเถอะนะ
โอ้ยังไม่ไหวจริงๆค่ะ ยังหมดแรงจริงๆ I'm out of breath. ไว้วันหลังแล้วกันนะคะ
วันหลังเหรอวันนี้นะ ให้พี่น่าได้ชนะบ้างนะน้องแยมนะ
อืม
ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ